โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ คือโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงวางแผนแนวทางการแก้ไขปัญหาความเป็นอยู่ของราษฎรในด้านต่างๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรให้มีความอยู่ดีกินดีอย่างยั่งยืน จวบจนถึงวันนี้ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้งน้อยใหญ่ ได้กระจายสาขา ก่อเกิดเป็นประโยชน์นานับประการทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย และหนึ่งในนั้นคือ ศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริ ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดระยอง โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงรับโครงการดังกล่าวไว้เป็นศูนย์สาขาของศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดฉะเชิงเทรา เพื่อให้เป็นศูนย์กลางการบริการพัฒนาอาชีพการเกษตร และศิลปาชีพพิเศษแก่ราษฎร
โครงการการเป็นศูนย์บริการที่นี่เป็นโครงการเก่าแก่ตั้งแต่ปี สองห้าสองสอง สองห้าสองสาม ซึ่งเป็นโครงการหนึ่งในเจ็ดแรกๆของในหลวงรัชกาลที่เก้าในการวางกรอบการพัฒนาเกษตรกรรมให้กับประชาชนในพื้นที่ขอบชายขอบของประเทศนะครับอันนี้เป็นหนึ่งในเจ็ดในปีนั้นนะครับ
ทั้งนี้ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้ก่อเกิดคุณูปการแก่ราษฎรเป็นอเนกอนันต์ สมควรแก่การดำรงไว้ให้ยั่งยืนสืบไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงมีพระราชปณิธานอันมุ่งมั่น ที่จะทรงสืบสาน รักษา ต่อยอดให้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระบรมชนกนาถ มีความพัฒนา ก้าวหน้า เกิดองค์ความรู้และนวัตกรรมการเกษตรแก่ราษฎร ได้เข้ามาเรียนรู้และนำไปปรับใช้ตามลักษณะภูมิสังคมของตน เพื่อก่อเกิดประโยชน์สูงสุดอย่างมั่นคง
ที่นี่คือที่ที่ให้บริการความรู้องค์ความรู้แก่เกษตรกร เพื่อเอาไปทำการเกษตรในลักษณะของเกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรพอเพียงอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรในพื้นที่นี้ดีขึ้นและเพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่สิบด้วยในการ สืบสานรักษาต่อยอดนะครับโครงการเนื่องจากพระราชดำริ สี่พัน โครงการของในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองครับผม
สำหรับศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริจังหวัดระยองแห่งนี้ มีเนื้อที่กว่า หนึ่งพันสามร้อย ไร่ ปัจจุบันได้ดำเนินงานสนองพระบรมราโชบาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาโครงการตามพระราชดำริ สี่ ประการ ได้แก่ การพัฒนาการเกษตร การเป็นศูนย์ฝึกปฏิบัติการด้านประกอบอาชีพ การเป็นศูนย์กลางส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์ และการเป็นศูนย์พัฒนาการเกษตร เพื่อเกิดประโยชน์กับประชาชนในพื้นที่ โดยนำองค์ความรู้ต่างๆ มาพัฒนาเป็นฐานการเรียนรู้ เพื่อให้ความรู้กับประชาชนที่สนใจ ในลักษณะการแก้ไขปัญหาหลักของเกษตรกร ที่มีอุปสรรคในการทำเกษตรกรรม จนถึงวันนี้ มีเกษตรกรโดยรอบพื้นที่ให้ความสนใจเข้ามาศึกษาภายในศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริ เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ที่ผมได้มาอยู่ในพื้นที่ของในหลวง แล้วก็ได้มีอาชีพของในหลวงรัชกาลที่เก้า ก็นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีพื้นที่อาศัยอยู่ แล้วก็ได้มีอาชีพทำกินจนถึงวันนี้เลี้ยงครอบครัวได้ ได้มาอยู่บ้านโดยที่เราไม่ต้องไปรับจ้างที่อื่น ต่อไปครับ ก็อยากจะให้โครงการพระราชดำรินี้มีต่อไปเรื่อยๆ อยากจะให้ในหลวงรัชกาลที่สิบสืบสานแล้วเราก็จะได้เป็นเกษตรกรที่มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ
ทั้งนี้ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ได้พระราชทานแก่ราษฎร ได้สะท้อนให้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงตระหนักและทรงห่วงใยถึงความเป็นอยู่ของราษฎรเป็นอันดับแรก เพื่อนำพาราษฎรไปสู่ความอยู่ดีมีสุข ความก้าวหน้า และประโยชน์แก่ประเทศชาติสืบไป สราวุธจอกลม ทีมข่าวในพระราชสำนัก เรียบเรียง